ได้มะเขือพวงได้พริก ไปสไลด์ ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไป มะนาวเรากำลังโตเห็นไหมมะนาวกำลังสวยเลย นี่ เดี๋ยวไปเก็บผักกันค่ะ ไปเบิ่งผักกันเนาะ กินแล้วนะคะเนี่ยดูสิอันนี้ขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็กเด้ออันนี้ขี้เหล็ก เก็บแกงได้แล้วนะเนี่ยขี้เหล็กมียอดยอดเยอะดีค่ะ พามาเบิ่งผักอยู่สวนวันนี้วันนี้พามาดูผักที่สวนนะคะ ผักก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้ผักน้อยแต่ก็พอมีค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วโดน เอ่อโดนน้ำท่วมเนาะอืมโดนน้ำท่วมไปเยอะเลยแต่ก็มีผักอยู่นิดหน่อยค่ะไม่เยอะเดี๋ยวไปดูวันนี้อยากพามาดูอันนี้มันสวยมันได้น้ำมันชอบน้ำเนาะ เอ่ออันนี้เป็นผักแพรวจ้ะ นี่ผักแพรวมีแต่ยอดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผักแพรวจ้างามงามมันสวยมากเลยค่ะผักแพรวยอด อวบๆอยู่เลยค่ะตอนนี้นี่อีกตัวนี้ทำอะไรเนี่ยฮะฮะฮะ ทำอะไรจ๊ะเออเออ ฮะสไลด์ทำอะไรลูก ฮะ เออ นี่ค่ะ สวยมากเลย งามงามเอาไปกินกับลาบกันเนาะวันนี้ มะเขือก็มีค่ะมะเขือเปราะมีนิดหน่อยไม่เยอะมีไม่กี่ลูกเอง มีอยู่สามต้นก็มีต้นละสองลูกสามลูกบ้างเนาะ นี่ค่ะ นี่เจ้าส่วนอันนี้ก็พระเอกของเราเนาะมีเยอะเลยค่ะช่วงนี้อ่ามะเขือพวง เยอะแยะเลยเดี๋ยวไปเก็บกัน มีหลายต้นเลยค่ะ งามงาม มีเยอะมากเลยแล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะมะเขือเทศนี่มะเขือเทศเอ่อ เชอรี่กำลังมีลูกอยู่ ต้นมีมีต้นไม่เยอะ มีไม่กี่ต้นเองค่ะมีอยู่สองต้นมั้งแต่ก็ได้กินอยู่จ้ะ นี่ไปเก็บกันเนาะ นี่เก็บกันเลยค่ะเอา ใส่ส้มตำ ไม่ก็ใส่สลัด แล้วนะ เก็บไปเดี๋ยวมันก็แดงค่ะไอ้ลูกที่ยังไม่ค่อยแดงเนาะ พริกก็มีจ้า วันนี้เก็บพริกด้วยแล้วกันเนาะ อืม พริกก็มี มีสีแดงเยอะแยะเลย เดี๋ยวเก็บด้วย ดูอันนี้นะจ๊ะ มันงามมากเลยค่ะ มันไม่ค่อยมีเรากินกันไม่เยอะเนาะ เนี่ยค่ะ สวยสวยกะเพราเจ้า ใบกะเพรางามมาก มีหลายต้นเลยดูนู่น เป็นกอเป็นพุ่มเลยค่ะ นั่น เยอะก็ ชะพู ชะพูก็ รอดอยู่หน่อย เพราะว่ามันชอบน้ำอยู่แล้ว นั่น เนี่ย คนเนี้ย เดินตามมาตลอดเลยฮะ ถั่วพู ถั่วพูกำลังดกเลย อ่า เดี๋ยวพาไปดูหน่วยหน่วย นี่ค่ะหน่วยมัน หน่วยมันกำลังดกงามงาม กินได้แล้วค่ะ ตอนนี้ ช่วงก่อนปลูกมันไม่ยอมขึ้นเลย ช่วงนี้คือช่วงหน้าของเขาเนาะ นี่เป็นเครือค่ะนี่ นี่ตรงนี้ลูกเยอะเลย นี่ค่ะ หน่วยเยอะเลย เดี๋ยวไปเก็บกัน นี่ อ๋อ อ๋อ กินได้แล้วนะคะเนี่ย อ่ะ หน่วยหน่วยมันอยู่สูง อืม งาม ผักชีฝรั่ง ตำน้ำพริกปลาทูเนาะ ผักชีฝรั่ง เฮ้ยเฮ้ยไงคะ ไงคะคุณ คุณตามมาคะคุณ พวงเยอะแยะเลย บุ้งก็สวย เก็บผักบุ้งด้วยดีกว่าค่ะ น่ะ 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 เห็นไหม ตัวยุ่งมันอยู่แถวนี้นะ ตัวยุ่งเนี่ย เนี่ย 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 ตัวยุ่งเนี่ย ฮะ เออ ช่วยเก็บผักแล้ว สะระแหน่ก็เริ่มสวยแล้วเนาะ สะระแหน่โดนน้ำท่วมไปคราวแล้วกำลังขึ้นเลยค่ะ นี่กำลังงามเลย ไปเก็บผักบุ้งต่อกันด้วย เอ๊ะ คนนี้เนี่ยนะ ตามอยู่ได้ ชอบตาม ชอบตาม บุ้งเนาะ ผักบุ้ง มีผักบุ้งมาน้ำ มีผักบุ้ง มีมะเขือพวงเยอะแยะเลย มะเขือพวง มีมะเขือพวง ได้มะเขือพวงได้พริก ถั่วพูค่ะ ถั่วพู มะเขือเปราะด้วย เทศแล้วก็พริกด้วย พริกกับผัดผักบุ้งเนาะ เดี๋ยวเอาไปตำกันดีกว่า ตำน้ำพริกกะปิ ตำน้ำพริกปลาทูด้วย ค่ะ กำลังสวยถั่วพู แล้วก็ผักบุ้งกำลังงาม ส่วนมะเขือพวงก็ออกเรื่อยๆเนาะ น้ำพริกสดๆร้อนๆ น้ำพริก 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 ไลค์กดติดตามให้ช่อง Doisuksai organic Living กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ <laughs>